อ่ะสายไหนนับแล้วสายไหนนับปัจจัยแล้วเอาเอาปัจจัยมาใส่
อ่า
ใส่ในขันกับโยมกุ้งแล้วก็เขียนยอดมาเขียนยอดมาให้
อ่า อ่ามารวมกันที่เป็นจุด
อ่ามามาถวายเอามามาที่ครูบาก็ได้เอายอดมาที่ครูบาเดี๋ยวครูบารวมให้เอาปัจจัยไปไปให้โยมกุ้งโยมกุ้งยืนขึ้น เออถือเอาขันเอาขันไปใส่ปัจจัยไว้ด้วย
อ่า
แล้วก็เขียนยอดมาเด้อเขียนยอดมา เอาแต่ยอดมาแต่ยอด
อ่า ยอดมาตามหลังของคุณออนกัญญา ปัญญาประเสริฐจิต หนึ่งหมื่นห้าร้อยบาทสาธุอ่า อ่า อ่า อืม อ่า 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 สมัยก่อนแถวจังหวัดจันจนบุรียังไม่มีพระกรรมฐาน อ่า มีหลวงพ่อลีท่านพ่อลีวัดอยู่วัดคลองกุ้ง มาเผยแผ่พระพุทธศาสนา สายกรรมฐานจังหวัด จันทบุรี หลวงปู่ลีวัดป่าคลองกุ้ง แล้วก็วัดป่าคลองกุ้งพวกนี้ก็เป็นวัด หลวงแล้วเป็นวัดในเมืองแล้ว เป็นวัดต้นของคณะธรรมยุต ตนิกาย แล้วก็ขยายเดี๋ยวนี้มีหลายวัด ก็มีวัดเขาสุกิมที่มีชื่อเสียง วัดเขาน้อยสามผาน โอ้หลายวัดหลายวัดที่จังหวัดกาญจนบุรีของเรามีพระครูบาอาจารย์พระกรรมฐาน มาอยู่ อันนี้ของเราก็เป็นสำนักรักสำนักเล็กๆแล้วค่อยขยายขยาย เพื่อมาโปรดพี่น้องชาว ชาวเลก็ใช่เพราะว่าอยู่กับทะเล ทำมาหากินอยู่กับริมทะเล พวกน้องจะพี่น้องพวกเราจะได้ มีที่ พึ่งพา ทางจิตใจพึ่งพาบุญ สะสมบุญ อะไรคณะศิษย์สำนักสงฆ์น้ำโจร สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบบาทสาธุ คณะไหนอยากจะให้ประกาศก็ยื่นมาเด้อ อ่ายื่นมาเดี๋ยวจะได้ประกาศแต่ละคณะคณะ อ่าแต่ละคณะคณะจะได้ ประกาศให้ จะได้สาธุพร้อมกันเพื่อจะให้กึกก้องดังไปถึงโน่น สวรรค์ หกชั้นนู่น เมืองทั้งหกชั้น ให้เขาได้รับรู้ว่าพวกเราได้มาทำบุญ ให้เทพธิดา ให้เทพประบุตรเทพธิดาให้ได้อนุโมทนาบุญกับเรา เราสร้างสมบุญเพื่อนำทาง เพื่อเป็นทางมรรคผลนิพพาน เพื่อเป็นทาง ขึ้นสวรรค์ นิพพานเพื่อจะให้ได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติ เราจะปิดทางอบายภูมิไม่ไป ภูมิต่ำ เราจะไม่ไปเกิดภูมิสัตว์เดรัจฉาน จะไม่ไปเกิดภูมิ เปรตอสุรกายแต่เราจะทำบันได ทำบันไดบุญของเราขึ้น สวรรค์นิพพานนั่นแหละ ตัวมากๆครูบาอาจารย์ท่านเราอยากให้เราปรารถนานิพพาน เราไม่ได้ปรารถนาสวรรค์เราก็ทำเพื่อทำทางขึ้น ทำบันไดของเราให้ขึ้นไปเพื่อให้รู้ให้เทพ ให้เทพธิดาให้เทพพบุตรเทพธิดา สวรรค์ทั้งหกชั้น ได้อิจฉาว่าเราได้ทำบุญ เทพเทวดาเขาไม่ได้ทำบุญอย่างเราเราไม่ได้สะสมบุญ เรามาเกิดเป็นมนุษย์ได้มาเกิดเพราะเพราะพระพุทธศาสนานี่เรามีบุญมาก มีบุญอันยิ่งใหญ่เราได้สะสมบุญ การสะสมบุญนำความสุขมาให้ การได้ทำบุญทำจิตใจให้ผ่องใส ทำใจให้ร่าเริงกับสิ่งที่เราทำใจผ่องใสใจใสเป็นบุญใจขุ่นเป็นบาป เมื่อไรเราใจผ่องใสด้วยการได้ทำบุญใจเราย่อมผ่องใส เมื่อใจผ่องใสแล้วสุคติเป็นแดนเกิด ใจผ่องใสสุคติเป็นแดนเกิด ใจขุ่นมัวใจเศร้าหมอง ทุกขติเป็นแดนเกิด อ่า
โหลโหลอ่ะเกือบจะเสร็จแล้วรวมยอดอีกนิดเดียว
อ่าเดี๋ยวรวมยอดสักหน่อยหนึ่ง
แม่ ครับ
เราจะได้อนุโมทนาร่วมกัน อ่าได้อนุโมทนาร่วมกัน ให้ดังกึกก้องไปถึงสิบหกชั้นฟ้าอ่าหกชั้นฟ้า อ่า อ่า อ่ารวมกันรวมกัน อ่า
ติดน้ำจน นะเขียนน้ำจนก็ได้
ประกาศทีเดียวเลยประกาศทิ้งงง เรื่องนี้ประกาศทีเดียวเลยจบ ร่วมง่ายตีวงกว้าง นี่ทอดสินรวม เท่าไหร่ของเราอ่ะ
อ่าเหรียญเหรียญเอามานับ
แปดสาม อ่าหมด มีตรงไหนเปล่าใครมีตรงไหนเปล่าเนี่ย
รวมทั้งหมดได้เลยนะ
ยังไม่รวมครับ หมดแล้วรวมเงินเลยรวม รวมหมดเลย
อ่ะกำลังรวมยอด อ่ะทั้งหมดแล้วเอา อันนู้นมารวมยัง เอานับมารวมยัง รวมแล้ว
ผมหาถาดอยู่ครับ
อ่าเดี๋ยวได้ยอดกฐินแล้ว ใครมีความปรารถนาอยากจะ ร่ำรวยทั้งในชาตินี้ชาติหน้านะครับต่อยอดกฐินกัน นะฮะเอาแบบพระศิวลีผู้มีลาภมาก นะท่านก็ สร้างสมบารมีมาโดยการต่อยอดกฐินยอดบุญอะไร นะเดี๋ยวใครมีความประสงค์ ต้องการต่อยอดกฐินก็ขอเชิญ อืมก็มีลูกชายเพื่อนอยู่คนเป็นหมออยู่ โรงพยาบาลจุฬาด้วยนี่เรียนเก่งจริงๆนะโอ้ คน สมุทรสาคร ทำบุญอะไรก็แล้วแต่ จะให้เป็นหนึ่ง หนึ่งหมื่นหนึ่งบาท หนึ่งแสนหนึ่งบาทอะไรหนึ่งก็ขอเป็นหนึ่งตลอดเออ เออว่าทำบุญอะไรเนี่ย มา เป็นคนเรียนเก่งมาก สอบแพทย์ติด ไปทั่ววัด
อ่า
เอามีไปนู่นเลยเอาเลยตัวยอด
อ๋อ ยอดมาแล้วยอดยอดอ่าฟังฟังฟัง สองแสน ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบสองบาทสาธุ ยอดยังไม่สวยเลย ทำยังไงเนาะ <laughs> อ่าอ่าเดี๋ยว อ่าจำได้ สองแสนห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบสองบาท อ่าเอาต่อหน่อยอ่าต่อให้เสียยังไง อ่าใครอยากต่อยอดนั่นเห็นไหมมีธงอยู่ผืนละร้อยบาทอยู่ไหนเห็นไหมน่ะ
เอาถือขันไปเลยถือขัน
ถ้าใครให้นะยอดธงธง
อ่ารวมต่อยอดกฐินกันหน่อยนะครับ
ธงอยู่
เออ
อยู่นั่นน่ะ
ถือถือใครถือขันสักคนนี้
อ่าถือขันถือข
ขอขอั
น
อ่าขออาสาสมัครนู่นขันนะนู่นน่ะขันเปล่าอ่ะเออถือถือต่อยอดเลยรวมทำบุญกันต่อยอด
อ่า อ่า ต่อยอดต่อยอด
อ้าวต่อยอดอ้าว
อ่ายอดให้งามๆหน่อย
อ้าวต่อยอดกฐินยิ่งต่อยิ่งเจริญนะยิ่งรวยนะครับ
ยิ่งต่อยิ่งเด้อยิ่งเจริญ
เออ มีขันมีหม้ออีกหรือเปล่าเดินทางนี้มา เออ เมื่อกี้หม้อไปไหนไหนเดินทางนี้มั่งเอาต่อยอดกฐินกันจะได้เร็วหน่อย มีมีมีพานมีขันไม่มีก็เอาหม้อก็ได้ มีไหมมีอยู่ทาง มีอะไรมั่งมี ของที่จะใส่อะ ของที่ใส่อะไรก็ได้หม้อกะละมังอะไรมีได้ก็เอออันนี้เนี่ยช่วยกันช่วยกัน ขอจิตอาสาหน่อยอ่าช่วยช่วยกันถือว่าช่วย ทางนู้นมีหม้อมีอะไรอยู่ของเปล่า
อ่าธงธงผืนเล็กธงผืนเล็กที่อยู่ในกรดอ่าผืนละหนึ่งร้อยบาทจะร่วมต่อยอดร่วมต่อยอดผืนละหนึ่งร้อยบาท
หลายๆคน อ่า
อ่าส่วนผืนใหญ่ ผืนใหญ่สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทไม่มีทอนห้าร้อยพอดีอ่าผืนใหญ่ห้าร้อยบาทอ่าสี่ร้อยเก้าสิบเก้าก็ได้แต่ไม่ทอน
อ่าเดินเข้าเลยครับอืม
อ่าผืนใหญ่เด้อผืนใหญ่ อ่าโน่นโยมผืนใหญ่ผืนใหญ่ตะกุ้งอ่ะ พดผืนใหญ่ ได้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  อาจะแกะยังไงมันต้อง มันต้องใช้บันไดได้ อันพูดว่าพูดไปเอาผืนเลยไปเอาผืนเลยผม เอาผืนผืนใหญ่ห้าร้อยเอากี่เอากี่ผืน สี่ร้อยเก้าสิบเก้าแต่ไม่ทอนนะอืมเอาสองผืนอ่ะจองไว้ก่อน
อ่ารวมต่อยอดกฐินกันครับอ่า
อ่ะผืนหนึ่งใช่ไหมอ่าได้ได้
ใครทำบุญ
อ่าต่อยอดผืนละร้อยผืนเล็กผืนละร้อย
อ้าวใครทำบุญแล้วผมรอ